สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้จะมาทำคอนเทนต์เป็น What's in my bag in 2023 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกระเป๋าที่ผมเนี่ยใช้บ่อย แล้วก็เรียกว่าเป็น everyday สำหรับทุกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า Cloutier and Son นะครับ ใบนี้จะเป็นหนังกลับนะครับทั้งใบเลย แล้วก็หนังที่บริเวณหูจับกับบริเวณฐานเนี่ยนะครับจะเป็นหนังเรียบ อยู่ที่ราคา 15,500 บาทนะครับ อันนี้มีจำหน่ายที่ร้าน Refinement นะครับ Central Embassy ชั้น 2 ครับ เป็นรุ่นที่เป็น Exclusive ที่เรียกว่า Bag Maker ของประเทศเกาหลีนะครับ ก็ร่วมกันสร้างสรรค์กับคุณต่อเจ้าของร้านนะครับ เพื่อที่จะหากระเป๋า tote bag ที่มีฟังก์ชันการใช้งานที่เหมาะสมกับการใช้งานของไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ในขณะเดียวกันต้องมีความคลาสสิกนะครับ ถือได้เข้ากับ sport jacket สูท sport jacket แล้วก็ต้องเป็นใบที่จุของเยอะตั้งได้น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็งานคุณภาพราคาจับต้องได้นะครับ ก็เรียกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ กระเป๋าใบนี้ข้อดีข้อแรกนะครับ ก็คือมีน้ำหนักเบามาก เวลาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ ผมคิดว่าเขาทำน้ำหนักมาเนี่ยเบา เวลาที่เพื่อนๆเอาของทั้งหมดออก ผมบอกเลยให้ว่าเบามาก ใครที่ชอบกระเป๋าใบใหญ่นะฮะจุของเยอะแล้วน้ำหนักเบาและเป็นหนังแท้ก็แนะนำเป็นใบนี้นะครับ ผมว่ายุคนี้มันอาจจะไม่ใช่ยุคที่เราจะมาถือกระเป๋าแบบ Hermes Birkin 40 หรือ Hack แล้วครับ เพราะว่ากระเป๋าเหล่านั้นเนี่ยมีน้ำหนักที่หนักมากๆ แล้วก็ไม่ได้ practical หรือสะดวกสบายต่อการใช้งานจริงในความรู้สึกของผมนะครับ ผมเองเคยมีกระเป๋า Hermes ใบใหญ่มาก่อน ยังไม่ได้ใส่อะไรมาเลยครับก็หนักมาก ก็คิดว่าการที่มีกระเป๋าที่มีน้ำหนักเบาค่อนข้างโอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของน้ำหนักที่มีความเบาความ Exclusive นะครับ แล้วก็เขามีทั้งหมด 3 สีคือสีดำนะฮะสีน้ำตาล แล้วก็เป็นสีเขียวมะกอก มาดูว่าปีนี้ผมพกอะไรบ้างนะครับ นี่เปิดให้ดูเลย ทางด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีความ roomy นะครับ ก็คือมีที่ให้ใส่ของเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยครับเวลาที่ปากเขากว้างแบบนี้เราสามารถที่จะโยนของหรือหยิบของมาเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายมาก แล้วก็สามารถที่จะใส่รองเท้าเข้าไปได้ด้วยนะครับ นี่ที่ผมพกมาเริ่มต้นจากช่องแรกก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นโลโก้ของเขานะครับ Cloutier and Son by Adam Peach นะครับ ใบนี้นี่ก็ผลิตที่เกาหลีเลยนะครับ ทางด้านในเขาจะ lining ด้วยผ้าที่เป็น canvas แบบสีขาวนะครับ คราวนี้พอเป็น canvas สีขาวเนี่ยเพื่อนๆต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะว่าเดี๋ยวอาจจะเปื้อน ผมก็เลยมีเป็น insert bag นะครับ แต่ว่าเป็นของเก่าที่ผมเคยใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ insert bag เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ย organize ของทางด้านในได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้กระเป๋าเป็นทรงนะครับ แล้วเวลาที่เราตั้งเนี่ยเขาก็จะยิ่งอยู่ทรงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่เรา iPad หรือเอาคอมพิวเตอร์ใส่ลงไปนะครับ ช่องแรกด้านนี้ก็จะเป็นช่องกว้างๆเลย ใส่กระเป๋าสตางค์ได้นะครับ นี่ของผมก็เป็นกระเป๋าสตางค์ของMaison SVM นะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ New York Wallet นะครับเพื่อน อันนี้เป็นหนังจระเข้แท้นะครับ นี่ก็สวยมากนะครับ รุ่นใหม่ของเขาเนี่ยซิปก็จะกว้างขึ้น ฟันซิปก็จะถี่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่เงินสดหรือใส่พาสปอร์ตได้สำหรับการเดินทาง แล้วก็ใส่การ์ดได้ทั้งหมด 8 ใบ แล้วตรงนี้ครับเขาก็จะเลือกเป็นหนังจระเข้ทั้งหมด แล้วก็สามารถที่ดึงการ์ดเนี่ยออกได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ ใช้ดีมากนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่พาสปอร์ตให้เพื่อนๆดูดีกว่า นี่นะครับ สมมุติเป็นพาสปอร์ต feeling ก็จะประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ เวลาเดินทางก็เป็นใบเดียวจบนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมใส่ช่องนี้ก็คือใส่เป็นสตังค์นะครับ นี่เป็นใบแรก เป็น wallet หลักใน feel แบบ luxury นะครับ ผมก็เลือกเป็นหนังจระเข้แท้ๆนะครับ อย่างที่2นะครับที่ต้องพกเลยก็คือแน่นอนว่าปากกานะครับ ผมก็เป็น Montblanc นะฮะ ก็เป็นปากกาคู่ใจแล้วก็เป็นนามบัตรนะครับ นี่จะพกเป็นปึ้งแบบนี้เลย ช่องต่อไปนะครับเพื่อนๆ ผมจะใส่เป็นลิปบาล์มกับกุญแจนะครับ เป็นลิปของ Dior ไม่เข้ากับหน้าตาผมเลยนะครับเพื่อนๆ Dior Lip Glow สี 001 ถ้าจำไม่ผิดแท่งละ 1,600 บาท 001 นะครับ ผมลองใช้ของแบรนด์มาหลายยี่ห้อลองเพื่อนฝูงนะครับ ผมว่าอันนี้เป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็สีปากที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ชอบเรื่องของแพ็กเกจที่เขาดูหวานละมุนเป็นคุณหนู แต่ product ข้างในมันดีจริงเพื่อนถึงต้องยอมนะฮะ แล้วก็เป็นกุญแจนะครับ นี่คีย์การ์ด ก็ถือว่าสะดวกมากนะครับในการแบ่งแบบกระเป๋าสตางค์นะครับ แล้วก็พวกนามบัตรปากกา แล้วก็กุญแจกับลิปบาล์มที่ต้องหยิบใช้บ่อยๆ คราวนี้มาถึงทางด้านในเห็นไหมครับ นี่ก็แอบพกน้ำนะครับ วันนั้นผมไปทำ training มาที่คิมตันมาลัยไปสอนนะครับ ก็น้ำของเขาเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นน้ำที่มาในบรรจุภัณฑ์ที่รักโลก เป็นแบบย่อยสลายได้นะครับ ขนาดก็กระทัดรัดดี 330 ml นะก็ใส่ไว้ในนี้ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ makeup ในการแต่งหน้าเดี๋ยวนี้กลายเป็น Job Beauty แล้วครับ เพราะว่าเวลาที่ถ่ายงานครับ ช่างวิดีโอช่างภาพอะไรก็บอกว่าคุณจ๊อบช่วยแต่งหน้าหน่อยนะครับ ช่วยแบบรองพื้น cushion หน่อย ช่วยเติมแก้มหน่อย ช่วยเติมปากหน่อยเติมคือทุกคน request มาทีละชิ้น แล้วผมทำงานนะครับ ผมก็จะยืมคุณใหม่ คุณใหม่เอากอแรงมาให้เอาทุกอย่างมาให้ ก็คือยืมเขาตลอดแม้กระทั่งไอ้ลิปตัวเมื่อกี้ครับผมก็ยืมน้องโน สุดท้ายคือก็ต้องมีเป็นของส่วนตัวเพราะเกรงใจทุกคนนะครับนี่แต่ไม่ได้พกทุกวันสำหรับวันที่จำเป็นต้องใช้งานจริง ๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแว่นตานี่ซอง Fendi นะฮะแต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นของ Tom Ford เป็นแว่น Tom Ford ที่ ตัดแสงนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ทรายดีมากเพื่อนๆนี่เป็น feeling แบบนี้นะครับ แว่นของ Tom Ford นี่ก็เนาะดีอยู่แล้วนะครับ Made in Italy แล้วก็เลนส์ทรายของเขาเนี่ยป้องกันแสง UV ได้เท่ากับเขาเรียกว่าอะไร เท่ากับแว่นกันแดดแล้วก็ กันพวกแสงสีฟ้า แสงหน้าจอ แล้วเขาบอกว่ามันลดการเหนื่อยล้าของดวงตา ใครที่ทำงานอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์โทรศัพท์นานๆเขาแนะนำว่าให้ใส่เป็นเลนส์ตัวนี้นะครับ เป็น Blue Guard ของ Zeiss นะครับ Zeiss ก็เป็นเลนส์ที่แบบ เราเล่นกล้องก็จะรู้จักเนาะหรือว่าเป็นเลนส์ที่เขาใช้สำหรับถ่ายภาพตอนเขาไปยานอวกาศไปนอกโลกครับบนดวงจันทร์นะครับก็เลยใส่ไว้ในซองของ Fendi เพราะนุ่มนิ่มนะครับ อันนี้เฮียจุ้ยให้มาซองนะฮะจะได้สะดวกในการพกพา อ่ะต่อไปก็จะเป็นอ่ะกระเป๋าสตางค์อีก1เซตกับหูฟังนะครับ AirPods แล้วก็เป็นอุปกรณ์ในการชาร์จนะครับ แล้วก็อ่ะมีไม้ stick แบบนี้นะครับไว้ทำคอนเทนต์มีชุดอุปกรณ์แปรงฟันเหมือนเดิมเป๊ะนะครับใช้มานานมาก มีเนี่ยถุงผ้านะครับนี่ พับออกมาเหลือแค่นี้เอง Sea to Summit ดีมากครับ แล้วก็มีเสบียงนะเป็นเหมือนกล้วยตาก banana นะครับสตรอเบอรี่อร่อยมากซื้อได้ที่ 7-Eleven แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้ครับ พวกลูกอมนะครับ แล้วก็มี wristband สำรองสำหรับเผื่อแจกแฟนคลับนะครับ แล้วก็มีหูฟังนะครับ ในช่องตรงนี้เพื่อนๆ นี่มีหน้ากากนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพกนะ แล้วก็ทีมงานก็บอกผมว่า เฮ้ย อันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็น ก็คือ <laughs> กระจกครับ นี่เดี๋ยวมันสะท้อนเนาะอ่ะเป็นกระจกจาก ไดโซครับ 60 บาท นี่ ซ่อนเอาไว้ตรงนี้ได้ แล้วก็ มีถุงเขาเนี่ยแถมมา เอาไว้สำหรับเวลาที่เราเช็คหน้าของเราครับ เป็นการส่วนตัวบางครั้งเนี่ยออกไปทำงานแล้วคือมันไม่มีกระจกให้เราดูครับว่าเฮ้ยหน้าเราพร้อมที่จะออกกล้องหรือยังนะครับ แล้วก็หน้ามันไหมทุกอย่างโอเคไหม เราก็เลยต้องมีกระจกที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเพื่อที่จะเช็คหน้าของตัวเอง แล้วก็รับผิดชอบในส่วนของตัวเองนะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งก็ น่าจะเป็นพวกหน้ากากต่างๆเป็นทิชชู่หน้ากากสำรองนะครับ ก็เรียกว่าใบนี้ตอบโจทย์มากเพื่อนๆสำหรับการใช้งานนะ เราจะมีเป็นไมโครโฟนนะครับนี่ ขนาดเล็กพกพาง่าย ก็โยนทุกอย่างเข้าไปทางด้านในเวลาที่เราแบบรีบๆเพื่อนๆโยนทุกอย่างเข้าไปให้หมดเลย เสร็จเรียบร้อย แล้วเขาก็จะมีแป๊กตรงนี้นะครับ สามารถที่จะปิดได้ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ปิดนะ เพื่อให้กระเป๋าเนี่ยมันไม่เปิดเกินไปนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีมาก มีความเรียบ มีความโก้ แล้วก็เป็นสไตล์กระเป๋าที่มันมีความ slouchy ก็คือไม่ได้แบบ เป็น hard case อะเพื่อนๆ วันที่เราแบบ relax ไปคาปรีใส่แบบ espadrille ใส่นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ที่เป็นความแบบสบายๆอย่างเงี้ย กระเป๋าใบนี้ก็กลายเป็นกระเป๋าตากอากาศได้ วันที่ไปคุยธุรกิจต่างๆทำงานเข้าประชุม ก็ยังดูสุภาพเรียบร้อย คือจุดอยู่ที่จุดระหว่างกึ่งกลางนะครับ นี่ ก็เป็นใบหนึ่งที่ชอบแล้วก็ผมว่าราคาดี ประสบการณ์จากการที่ใช้นะครับ ต้องบอกว่าผมเอาไปออกทริปมาแล้วตอนไปงาน Rado นะผมก็เอาใบนี้ไป นั่งเหมือนแบบโอ้โห private jet เลยแต่ว่ามันคือรถบัสนะครับที่เป็น exclusive ที่เขามอบให้นะครับ ที่จัดให้เพื่อเดินทางไปพัทยา ก็ จุของได้เยอะมากเพื่อนๆ คือเหลือเฟือ แล้วก็ตั้งทรงได้นะครับ แล้วก็แตกต่าง ที่สำคัญอ่ะผมมีความรู้สึกว่าเราใช้ด้วยแบบ คือพอมันเป็นของที่มันเป็น classic menswear ผมว่ามันยิ่งใช้ยิ่งเก่ายิ่งเท่นะครับ ซื้อมาใหม่ๆ มันจะรู้สึกเขินหน่อยอ่ะแต่พอเราใช้ไปสักพักหนึ่งให้เขามีเรื่องราว ให้แบบเขาเก่าไปกับเรา ผมว่ามีเสน่ห์นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะไอ้พวกจะเป็นรอยขูดขีดอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะครับ ผมว่ามันคือเสน่ห์ของงานเครื่องหนังที่มันต้องเกิดขึ้นตามธรรมชาติการใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ซื้อมาเพื่อใช้งานจริงๆอ่ะคราวนี้ด้วยความที่เขาก็เรียบๆแบบนี้ แล้วก็คิดว่ามีหลายๆคนเนี่ยต้องมีใบนี้แน่นอนนะฮะ FC ในช่องต้องซื้อกันเต็มไปหมดเลย ผมก็เลยมี charm นะครับเป็นของ Maison SVM นี่ นะครับของคุณฟ้าเป็นตัว M นะครับสั่งได้ทุกตัวอักษรเลย อันนี้ก็จะเป็น Exotic นะครับเป็นหนัง lizard ด้านหลังเนี่ยเป็นหนังจระเข้นะเพื่อนๆนี่ แล้วก็มีสายแบบนี้นะครับ ก็คือมีตัวนี้ครับห้อยนิดนึง ก็จะทำให้รู้ว่าโอเค อันเนี้ยเป็นของ MARTINPHU นะ เวลาตั้งเอาไว้แล้วแบบมีหลาย ๆ คนเนี่ยฮะ สรุปก็คือทุกคนไปถามหมดเลยว่าเฮ้ย charm เนี้ยของอะไรที่ไหนน่ารักจังเลย พอเขาหยิบดูเฮ้ยมันเป็นหนังแบบหนังจระเข้จริงเหรอมันเป็นหนังจระเข้เป็นหนังจระเข้จริงๆนะเพื่อนๆ ของดีเกรดดีเกรด A นะครับ มันก็จะเพิ่มเรื่องความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นความสนุกที่ผมเนี่ย ชอบ คราวนี้มันเอาไปใช้ต่อได้ เพื่อนๆจำได้ไหมว่าผมเนี่ยมีตัวนี้แกะให้ดูเลย นี่ครับ เป็นจริงๆ อันนี้เขาใช้สำหรับในการล็อกผ้าพันคอของ Hermes นะ ซึ่งผมเนี่ยใช้เป็น charm สำหรับเป็นสร้อยหรือไม่ก็เป็น charm ในการห้อยกระเป๋าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะแกะตรงนี้ออกมาได้เลย อันนี้เป็นข้อดีของ Maison SVM นะฮะเขาเปิดใจมาก การทำฟังก์ชันแบบนี้แหละ มันคือสิ่งที่ลูกค้าทุกคนเนี่ยต้องการนะฮะ เราก็สามารถเอาหนังในส่วนนี้ครับเพื่อนๆ เอามาห้อยกับกระเป๋าได้เช่นเดียวกัน นี่ เป็นไงครับ perfect ลงตัวสีเข้ากันเป๊ะ นี่ยิ่งดูมีความ unique มากยิ่งขึ้นนะฮะ ใครที่เป็น FC ช่องแล้วมีทั้ง charm นะฮะ มีทั้งกระเป๋า แต่ขาดตัวห้อยก็อาจจะต้องไป CF ที่ Maison SVM นะครับ ขายอยู่ในร้าน S'uvimol นี่ แล้วก็สั่งออเดอร์ได้นะครับ เป็นตัวอักษรอะไรสีอะไรตามหนังที่เขามีนะครับ ก็มีความเป็น quite luxury มากๆนะครับ รู้จักกันเฉพาะกลุ่มแต่ว่าเป็นของที่ดี นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆสำหรับพรุ่งนี้ที่จะไปทำงานนะครับ ผมก็รับหน้าที่เป็นพิธีกร ก็จะฉีดน้ำหอมทางด้านในก็เป็นของตัวเองครับ เป็น Gentleman Wardrobe นะครับ ที่ Martin Phu เนี่ย collaboration กับ Wise Perfume และอีกกลิ่นหนึ่งที่อยากจะใช้พรุ่งนี้ชื่อว่านี่ Fougère Royale นะครับ เป็นของ Houbigant นะครับ เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่มาก ปารีสนะครับ 1775 นะครับ เกือบ 250 ปี เขาบอกว่านี่คือกลิ่น fougère กลิ่นแรกในประวัติศาสตร์วงการน้ำหอมโลกนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบราชวงศ์ใช้ทั้งนั้นเลยนะครับ และไอตัวที่เป็นสารเป็นบาสเกตเนี่ยมาจากตำนานของเขานะ แล้วก็ใช้มาเป็นร้อยๆปีนะครับ นี่สวยงามหรูหรามาก กลิ่นก็จะมีความเป็นเฟิร์นนะครับ เป็นใบเฟิร์นที่เขาคิดมานะครับ แล้วก็หอมนะครับ มีความเป็นวินเทจนิดนึงอะครับ นี่ก็มีความคลาสสิก elegant มาก แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยเลือกน้ำหอมแบรนด์นี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่รุ่นนี้กลิ่นนี้นะครับ มอบให้กับแขกในวันที่แต่งงานนะครับ เพราะเป็นแบรนด์ที่ใช้มาตั้งแต่พระนางมารีอองโตเนตนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้MARTINPHU ก็ใช้ แต่อันนี้เป็นลายสินค้าที่ชื่อว่าเป็นแบบ bottle ที่เป็นแบบ masculine line นะครับ Fougère Royale ก็พร้อมสำหรับที่จะไปทำงานในวันพรุ่งนี้นี่นะครับ โยนทุกอย่างลงไปได้ แล้วก็มีตัว insert bag นะครับ insert bag อันนี้ผมซื้อจากร้านที่สยาม Discovery ข้างๆ The North Face อะเพื่อนๆ มันเป็นแบบร้านขายอุปกรณ์เดินป่าเนาะ แต่เขามี insert bag อันนี้ราคาประมาณ 450 มั้ง ผมจำไม่ได้ แต่ work มากใช้ได้กับกระเป๋า tote ทุกใบนะครับ นี่ก็ปิดแล้วก็พร้อมที่จะออกไปทำงานสำหรับในวันพรุ่งนี้ครับ จะมีงานเป็น private event ที่ Refinement เลย ก็จะมีคุณชัดพาร์คนะครับ เดินทางมาจากประเทศเกาหลีใต้พร้อมกับทีม คุณชัดพาร์คเนี่ยเขาเป็นลูกชายของ B& Tailor ซึ่ง B& Tailor เนี่ยเขาถือว่าเป็นร้านที่เป็นตำนานมากๆนะครับ เก่าแก่แล้วก็เป็นระดับอาจารย์ ในร้าน tailor ในเกาหลีส่วนใหญ่ทั้งหมดน่ะถ้าจะเรียนตัดสูทอะไรพวกนี้ครับ ก็จะต้องผ่านมากับ Master Tailor ซึ่งเป็นเจ้าของของ B& Tailor แล้วลูกชายของเขาครับ คุณชัดพาก็จะแวะมาทำ Trunk Show ที่ Refinement นะครับ ในวันที่ 20 21 แล้วก็ 22 ส่วนงานในวันที่ 19นะครับจะเป็นงาน Exclusive เป็นครั้งแรกเลยที่เราจะได้พบปะพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับแขกที่ได้รับเชิญมาในงานนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลูกค้าที่ลงชื่อจองในการตัดสูทแบบ MTM นะฮะ เป็น MTM B70 คำว่า B70 ก็แปลว่างานทั้งหมดจะเป็นงาน handmade เนี่ย 70%ถ้าเป็น B90 นะครับ ก็จะเป็นงาน handmade ทั้งหมด 90%แล้วก็จะเป็น MTM ที่เป็นแบบ handmade นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความพิเศษแล้วก็ปรับได้ค่อนข้างที่จะละเอียด แล้วที่สำคัญครับ คุณชัดพาร์คจะเป็นคนวัดตัวให้กับทุกคนด้วยตามคิวที่จองนะฮะวันพรุ่งนี้ผมก็จะแวะไปเป็นพิธีกร แต่อาจจะต้องมีคุณล่ามเกาหลีหนึ่งคนนะครับ ที่ช่วยในการแปล เพราะว่าผมเองก็พูดภาษาเกาหลีไม่ได้เลยนะครับ ก็คือพูดได้แค่ ขอบคุณนะฮะ thank you สวัสดีทักทายอย่างเงี้ยแต่ก็ไปเป็นพิธีกรเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวแล้วก็ถ่ายทอดความเป็นมาของ B and Taylor นะครับเรียกว่าคุณชัคพาร์คเองก็เป็น iconic คนหนึ่งนะของวงการ Sartorial ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่จะได้ทำงานเป็นพิธีกรนะครับและแน่นอนว่ากระเป๋าที่ผมจะใช้ในวันพรุ่งนี้ก็ต้องเป็น Cloutier and Son นะครับ CS Tote Bag ใบนี้นะครับ ใช้แล้วอยากจะได้สีดำเพิ่มแล้วก็อยากได้สีมะกอกด้วยนะครับจบ คราวนี้เขาก็มีกระเป๋าอีกรุ่นหนึ่งเป็นของ Chad Prom นะ Chad Prom ก็จะเป็นแบรนด์ย่อยแล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีความเป็นแบบ casual นะครับแต่มีความคลาสสิกก็เป็นของคุณชัดพาร์คนี่แหละฮะ ตัว Chad Prom เนี่ยก็จะมีขนาดที่เป็นแนวนอนนะครับแล้วก็สายเนี่ยก็ขึ้นไหลได้นะครับ คราวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันพอเขาถอดแป๊กออกมาทางด้านข้างเนี่ยกระเป๋าก็ค่อนข้างใช้งานง่ายแล้วก็ดู masculine ขึ้นนะครับแต่ตรงสายของเขาเนี่ยครับเพื่อนๆก็จะมีความแบบเหี่ยวพับไปพับมาใช่ไหมฮะก็จะให้อารมณ์ที่มีความรู้สึกแบบ casual นะฮะลำลองสบายๆแต่ใบเนี่ยเพื่อนๆ หูเขาเนี่ยตั้งแล้วหูเขาเนี่ยยาวนะฮะเวลาที่ถือเนี่ยสบายมากหรือว่าเราจะล็อกขึ้นแขนอย่างเงี้ยคือสบายมากในส่วนตรงนี้จับ feeling ของการใช้งานเนี่ยถือว่าดีเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย pattern ของเขานะครับผมว่าใบนี้ค่อนข้างที่จะมีความสง่างามมากๆคือตั้งได้และหูก็ตั้งด้วยนะครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องเลือกเป็น CS Tote Bag ก่อนนะครับแล้วก็คงต้องมีใบนี้ก่อนนะฮะหลากหลายสีแล้วค่อยตามไปสู่ใบที่เป็นแบบของ Chad Prom ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีเหลือหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อไปทำคอนเทนต์แล้วเอ๊ะมีใบไหนเหลือก็เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ให้ดูใน Instagram นะฮะฝากติดตามใน IG @MartinPhu ด้วยนะครับซึ่ง ใบนี้นะเพื่อนๆจุพอที่จะเอารองเท้าที่เรียกว่าเป็น Espadrille ผมขอเดินไปหยิบเลยตรงนี้เป็น Espadrille ในตำนานมากๆนะครับก็คือของแบรนด์ที่ชื่อว่า Castañer นี่ อันนี้นะครับ ใส่สบายมากเดี๋ยวทำรีวิวให้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับนี่ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาคู่นี้ครับใส่ลงไปในนี้ได้เดี๋ยวผมไปหยิบถุงมาสักหนึ่งถุงดีกว่าเนาะ เอาเป็นถุงอะไรดีเท่าที่จะคว้าได้นะตอนนี้นะฮะจะเป็นถุงของเป็นถุงของ Berwick ละกันนะครับ นี่ ปกติเวลาที่ผมเก็บรองเท้าที่เป็นพวกแบบนี้ครับเพื่อนๆผมต้องใส่ชูทรีหรือไม่ก็ใส่กระดาษนะครับแต่ว่าใส่กระดาษนี่ก็ค่อนข้างง่ายเวลาที่หยิบเข้าแล้วก็หยิบออกแต่เพื่อนๆดูไหมว่าตัวที่เป็น Espadrille เนี่ยนะครับนี่คู่นี้นะเพื่อนๆสามารถประหยัดพื้นที่ด้วยการประกบปิดเขาแบบนี้เลยอะ อย่างนี้เลยจริงๆแล้วก็หาถุงมาซึ่งใบนะครับซึ่งเขาไม่ยอมแถมถุงมาเพื่อนๆ ถ้าเขาแถมถุงมานะจะสะดวกมากในการจัดเก็บทั้งหมดเห็นไหมฮะ เนี่ยเราก็ใส่แบบนี้เพื่อให้รองเท้าคู่นี้ครับเป็นเหมือนรองเท้าแตะที่เราใช้ในการ break in รองเท้าคู่ใหม่ของเรา แล้วเราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในนี้ได้เลย เห็นไหมเพื่อนๆเขา roomy มาก เพราะว่าแน่นอนว่าคุณต่อเนี่ยเขาขายรองเท้าใช่ไหมครับ จะเป็นแจ็คเก็ต linen jacket sport jacket หรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะโฟลแล้วก็พับลงไปข้างในได้นะฮะพร้อมที่จะไปออกทริปของเราในต่างประเทศเห็นไหมครับ นี่ ประหยัดพื้นที่มากแล้วก็ปิดหรือไม่ปิดก็ได้เห็นไหมฮะ แล้วพอเรามี charm เท่ๆสักหนึ่งอัน มันก็จะบอกว่าเฮ้ยกระเป๋าใบนี้มันคือของเรานะครับ จริงๆอะผมแอบบอก น้องฟ้านะครับของ Maison SVM ว่าเนี่ยพี่อยากได้ charm แบบเนี้ย แต่เป็นรูปจานบินนะครับช่วยทำให้หน่อยช่วยทำให้หน่อยมันไม่มีใครทำขายนะครับเพราะยานพ่อก็ต้องเป็นจานบินเนาะเป็น UFO เดี๋ยวถ้ามีแล้วยังไงจะมาเล่านะครับเห็นไหมเพื่อนๆสะดวกสบายแล้วยังเหลือพื้นที่อื่นๆอีกใส่คอมพิวเตอร์ได้ใส่ iPad ได้ใส่หนังสือใส่ textbook เรียกว่าตอบโจทย์แล้วก็เอาไปใช้งานจริงๆเลยนะครับนี่ เพราะฉะนั้น SW คู่นี้ก็ work มากแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการให้เขาเป็นทรงนะยังไงผมก็แนะนำว่าสมมุติเพื่อนๆถึงที่พักเนี่ยเพื่อนๆอาจจะพกน้องกระดาษแบบนี้ครับไปนิดนึงแล้วก็ไปใส่เพื่อให้เขาเนี่ยกลับคืนสู่สภาพเดิมนะฮะ นี่ใส่สบายมากเพื่อนๆคู่นี้ 7,500 บาท เห็นไหมฮะ แล้วก็เป็นรุ่นนาโชนะครับเขาจะมีความเป็นแบบนี้ ทางด้านหน้ามีหน้ากากคาดมันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าดูสุภาพนะครับงาน finishing ต่างๆเนี่ยดีมากหนังดีมากนิ่มมากใส่สบายมากนะครับ นี่ก็เอาไว้พกเวลาที่เรา break in รองเท้าได้นะครับเหมือนรองเท้าแตะแต่ให้ความสุภาพแล้วก็แน่นอนว่า character ที่มากกว่านะครับ นี่ก็ใครชื่นชอบนะครับก็ทุกอย่างที่เล่ามานะครับมีขายที่ Refinement นะครับ นี่ ก็ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับช่วงนี้มีเวลาทำคลิปน้อยแต่ก็แวะมาทำคลิปนะครับแล้วก็อาจจะถ่ายเป็น long shot เพราะว่าไม่ต้องมานั่งตัดต่อ insert อะไรมันค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับส่วนข้อมูล detail ต่างๆอะไรผมอาจจะใส่ไว้ใน description นะครับหรือว่าเพื่อนๆไปติดตามใน IG @MartinPhu ได้นะครับใบนี้ก็บอกได้เลยว่า work มากๆ happy มากๆแล้วก็ชอบมากๆในที่สุดผมก็มีกระเป๋าที่เกิดขึ้นจากวงการ classic menswear แท้ๆนะครับ ภูมิใจเพื่อนๆขนาดไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบอะไรมากมายนะยังดีใจเลย เพราะเห็นการเดินทางของเขามานะครับแล้วก็ ผมรอคอยกระเป๋าที่คนในวงการเขา create เหมือนวันตอนที่ผมทำน้ำหอมนะคือผมก็พยายามจะหาแบรนด์นู้นแบรนด์นี้นะแต่มันก็ไม่ใช่คนในวงการลงไปทำอ่ะมันเป็นแค่กิมมิคทางการตลาดอ่ะแล้วผมรู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรปลอมอะไรไม่ปลอมเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นของจริงเนี่ยมันพลังมันมากกว่าผมก็ลงไปทำกับน้ำหอมแล้วพอเป็นกระเป๋าปุ๊บผมก็รู้สึกว่าเอ้ย happy แล้วก็ราคาเนี่ยทุกคนเข้าถึงได้ จะมหาวิทยาลัย first jobber นักธุรกิจ ผู้บริหารทุกคนมีโอกาสที่จะได้ครอบครองนะฮะ แล้วถ้าใช้แล้วดีใช้แล้วชอบก็ซื้อครบทุกสี เอาไว้ mix and match กับรองเท้านะ work มาก ๆ จริง วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ